วันนี้ได้ตะลิงปลิงมาค่ะ มีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยหน่อยพี่น้อง เราจะเอามาทำ วันนี้จะแช่อิ่มนะคะ แต่จะเลือกลูกใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันมี ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่แบบนั่นเลยค่ะ ดูสิ อันนี้ไม่ได้ไปเก็บที่ต้นมานะคะ เราได้มาจากตลาด แม่ค้าที่ตลาดเขาก็บอกว่า ช่วยซื้อหน่อย รอบนี้คงจะไม่จิ้มจิ้มจิ้มให้มันเป็นรูอะค่ะ จะหั่นหัวหั่นท้ายเลยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เราจะไม่เอานะคะ จะเลือกเนาะ ก็จะหั่นหัวหั่นท้ายอย่างนี้เลยค่ะ จะหั่นประมาณ แล้วก็ดองเกลือนะคะ วันนี้เราจะดองเกลือ ละลายเกลือลงน้ำเลยนะคะ เกลือหนิงจะใช้2ถุงนะคะ เกลือเล็กถุงเล็กประมาณนี้นะคะ ถุงละบาทอะพี่น้อง น้ำเกลือก็ไม่ต้องต้มนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ละลายเลย หั่นหัวหั่นท้ายแล้วก็ลอยลงเลยค่ะ ในวิดีโอที่แล้วน่ะ ที่หนิงเชื่อมน่ะ หนิงเจาะเป็นลูกนะคะ หนิงเจาะรูตามลูก ทีนี้มี เพื่อนๆที่เขาดู คลิป หนิงเขาก็เลยบอกว่า เราหั่นหัวหั่นท้ายก็ได้ ก็เลยคิดว่า รอบนี้จะลองหั่นหัวหั่นท้ายดูค่ะ ขอหั่นก่อนนะคะ